คัดข่าวดีในช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปชมความสวยงามของดอกไม้กันค่ะซึ่งหลายๆพื้นที่ในประเทศไทยก็กำลังนิยมปลูกกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวนะคะทั้งนี้ก็เพื่อความร่มรื่นแล้วก็ความสวยงามและความสวยงามของดอกไม้ต่างๆในช่วงที่รับลมร้อนแบบนี้ก็ยังคงเป็นสีสันสำหรับนักท่องเที่ยวแล้วก็ผู้คนที่ชื่นชอบการเก็บภาพกันอย่างต่อเนื่องซึ่งแต่ละจังหวัดก็มีจุดเด่นที่แตกต่างของพันไม้กันออกไปค่ะ อย่างที่เห็นอยู่นี้นะคะเป็นทุ่งดาวเรืองของเกษตรกรกว่า 13 ไร่ในตำบลคลองเกตอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีตอนนี้กำลังออกดอกเหลืองอร่ามเต็มทุ่งค่ะดอกไม้ชนิดนี้ชอบอากาศร้อนนะคะเรียกว่าแสงแดดจัดก็ไม่หวั่นในขณะที่ดอกไม้ชนิดอื่นๆเหี่ยวเฉาเพราะว่าไม่มีน้ำหล่อเลี้ยงน้อยกว่าทุกช่วงของการเพาะปลูกแต่ว่าสำหรับดอกดาวเรืองเหล่านี้ไม่เป็นอุปสรรคเลยแม้แต่น้อยค่ะซึ่งวันหยุดสุดสัปดาห์นี้ใครสนใจทุ่งดอกดาวเรืองเหลืองอร่ามนี้ก็ไม่ลืมเลยนะคะที่จะต้องไปเที่ยวที่ลพบุรีค่ะ นอกจากดอกดาวเรืองที่จังหวัดลพบุรีที่อวดความสวยงามในช่วงหน้าร้อนแบบนี้แล้วนะคะที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกก็มีดอกกุหลาบขาวที่สร้างความสวยงามได้ไม่แพ้กันปีนี้นายสุวรรณพานุนำพาหัวหน้าอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าบอกว่าเป็นปีที่กุหลาบบานเร็วกว่าทุกปีด้วยเนื่องจากสภาพอากาศร้อนจัด สำหรับกุหลาบขาวมีชื่อท้องถิ่นเรียกว่าดอกสามีค่ะลักษณะเด่นของพันธุ์นี้จะเป็นไม้พุ่มผลัดใบมีความสูงประมาณ 1-3 เมตรจะออกดอกช่วงระหว่างเดือนมีนาคมจนถึงเดือนพฤษภาคมของทุกๆปี ไปปิดท้ายกันที่ไม้ดอกที่เรียกกันว่าเฮลิโคเนียหรือในชื่อไทยว่าธรรมรักษาของเกษตรกรที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะตอนนี้กำลังให้ผลผลิตดีมากๆเพราะนอกจากจะเป็นไม้ดอกที่มีความทนทานไม่เหี่ยวแห้งง่ายแล้วการปลูกก็ง่ายไม่ยุ่งยากค่ะไม่ต้องใส่ปุ๋ยไม่ต้องใช้ยาฆ่าแมลงและไม่ต้องการน้ำมากด้วย เจ้าดอกเฮลิโคเนียหรือว่าธรรมรักษานี้มีสีสันที่จัดจ้านสวยงามจำหน่ายได้ราคาดีและเป็นที่ต้องการของท้องตลาดด้วยโดยเฉพาะตลาดในต่างประเทศอย่างฮอลแลนด์รัสเซียแล้วก็อิตาลีกำลังมีความต้องการอย่างมากค่ะ คุณประเสริฐลมพัฒน์หนึ่งในเกษตรกรที่เปลี่ยนอาชีพของตัวเองจากการทำไร่ทำนามาปลูกไม้ดอกธรรมรักษานี้นะคะบอกว่าอยากจะพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสเพราะว่าช่วงนี้การทำไร่ทำนามักจะประสบปัญหาเรื่องน้ำแต่ทุกวันนี้คุณประเสริฐบอกไม่มีปัญหาแล้วสามารถตัดดอกไม้ขายได้ทุกวันวันหนึ่งเนี่ยนะคะขายได้ไม่ต่ำกว่า 100-150 ช่อเลยทีเดียวค่ะ ไปต่อกันที่ประเทศอินเดียนะคะตอนนี้เขามีเทศกาลทิเบตในเมืองธรรมศาลารัฐฮิมาจัลประเทศที่ตั้งของรัฐบาลพลัดถิ่นของทิเบตในประเทศอินเดียนั่นเองค่ะ โดยเทศกาลประจำปีนี้นะคะเขามีชื่อว่าโชตอนในภาษาทิเบตที่แปลว่าเทศกาลโยเกิร์ตค่ะเขามีขึ้นตั้งแต่วันที่ 31 ของเดือนที่ 6 ในปฏิทินทิเบตเมื่อพระภิกษุที่เสร็จจากฤดูการนั่งสมาธิก็จะฉลองด้วยการรับถวายโยเกิร์ตจากคารวาสและชมการแสดงละครร้องของทิเบตซึ่งเทศกาลนี้มีมาตั้งแต่ช่วงทศวรรษหลังปีคริสตศักราช 1600 หรือสมัยดาไลลามะองค์ที่ 5 นั่นเอง แต่ว่าเทศกาลโยเกิร์ตในเมืองธรรมศาลานี้เริ่มขึ้นครั้งแรกเมื่อปี 1993 โดยองค์ดาไลลามะองค์ปัจจุบันและในเทศกาลจะมีคณะละครร้องจากอินเดียและเนปาลมาร่วมแสดงด้วยในเทศกาลนี้นะคะจะมีการจัดงานไปจนถึงวันที่ 5 เมษายนนี้ค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะประชากรกวางออริกอาระเบียที่เคยอยู่ในสภาพใกล้สูญพันธุ์ค่ะตอนนี้เพิ่มจำนวนมากขึ้นแล้วในประเทศจอร์แดนหลังจากที่แผนงานผสมพันธุ์และนำเข้ามาใหม่ของรัฐบาลนั้นประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากค่ะ ขณะนี้กวางออริกอาระเบียกำลังกลายเป็นไฮไลท์ใหม่ของซาฟารีทัวร์ในเขตสงวนธรรมชาติของจอร์แดนซึ่งกำลังช่วยอนุรักษ์พวกมันก่อนหน้านี้นะคะกวางออริกอาระเบียถูกล่าจนเกือบจะสูญพันธุ์ในตะวันออกกลางเพราะว่าความสวยงามของตัวที่เป็นสีขาวอย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะและเขาของเขาเหมือนกับเสาอากาศซึ่งเคยประกาศอย่างเป็นทางการแล้วนะคะว่าสูญพันธุ์ไปจากป่าแล้วเมื่อปี 2515 แต่จากแผนงานนำเข้ากวางชนิดนี้ของหลายประเทศในอาหรับนับตั้งแต่ช่วงทศวรรษหลังปี 2523 มีส่วนทำให้ประชากรในป่าของพวกมันกลับมาเพิ่มขึ้นอีกครั้งหนึ่ง สหภาพการอนุรักษ์ธรรมชาติระหว่างประเทศหรือ IUCN บอกว่าตอนนี้มีประชากรของกวางออริกซ์อาระเบียมากมายอยู่ในป่าและตามเขตสงวนต่างๆทั่วคาบสมุทรอาหรับในเขตป่าสงวนธรรมชาติชาวมารีของจอร์แดนมีกวางออริกซ์อาระเบียเพิ่มขึ้นอีก 40 ตัวเป็นเพราะว่าแผนงานผสมพันธุ์ที่เริ่มขึ้นมาตั้งแต่ปี 2552 นั่นเองค่ะ สำหรับในจอร์แดนราชสมาคมอนุรักษ์ธรรมชาติหรือ RSCN ได้ทำงานเพื่อปกป้องและรื้อฟื้นประชากรกวางออริกซ์อาระเบียมานานหลายทศวรรษแล้วและเมื่อวันที่ 11 มีนาคมที่ผ่านมาค่ะทาง RSCN ได้จัดการเดินทางท่องซาฟารีขึ้นเป็นครั้งแรกที่เขตสงวนธรรมชาติชาวมารีสำหรับในปีนี้ขึ้นซึ่งเป็นครั้งแรกในรอบ 5 ปีเลยทีเดียวเพื่อที่จะเปิดโอกาสให้ผู้คนได้เห็นพวกมันในป่าสำหรับผู้ที่สนใจมาเที่ยวซาฟารีนี้นะคะนอกจากชาวจอร์แดนเองแล้วก็ยังมีนักท่องเที่ยวจากประเทศญี่ปุ่นแล้วก็ประเทศสหรัฐอเมริกาอีกด้วยค่ะ มาดูเรื่องราวของของหวานที่หลายๆคนชื่นชอบกันบ้างนะคะโดยเฉพาะหน้าร้อนแบบนี้ก็ต้องวิ่งเข้าหาไอศครีมกันเลยทีเดียวค่ะที่ร้านขายไอศครีมแห่งหนึ่งในเมืองดูไบของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะคะเขามีไอศครีมที่ราคาแพงที่สุดในโลกจะแพงขนาดไหนและเป็นเพราะอะไรไปดูกันค่ะ ร้านขนมหวานนี้มีชื่อว่า Scoopy Cafe ค่ะ เปิดขายเมนู Black Diamond หรือว่าเพชรสีดำ เป็นไอศครีมที่มีส่วนผสมของเห็ดทรัฟเฟิลดำของอิตาลี ตกแต่งด้วยหญ้าฝรั่นจากอิหร่านนะคะ แล้วก็ทองที่สามารถรับประทานได้ 23 กะรัต เสิร์ฟในชามจีนลายโบราณของเวอร์ซาเช่สนนราคาไม่มากไม่น้อยค่ะ อยู่ที่ 817 ดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ 26,000 บาทเท่านั้นเอง ซูบินโดชีเจ้าของเมนูชาวอินเดียบอกนะคะว่าราคาเนี้ยเหมาะสมแล้วล่ะ เมื่อพิจารณาจากส่วนผสมต่างๆ ที่ล้วนแล้วแต่เป็นวัตถุดิบที่มีราคาแพง ซึ่งลูกค้าที่สั่งก็จะได้ช้อนแล้วก็ถ้วยของเวอร์ซาเช่กลับบ้านไปด้วย ก่อนหน้านี้นะคะมีลูกค้าชาวอาหรับซื้อไปแล้ว 2 คนค่ะ ด้านลูกค้าที่เข้ามาทานในร้านแต่ไม่ได้สั่งเมนูสุดแพงนี้ ก็ให้ความเห็นต่างๆ นานาออกไปนะคะว่าอยากจะลองทานบ้าง แต่คิดว่าเมนูนี้เหมาะสำหรับการฉลองในโอกาสพิเศษ และคิดว่ารสชาติจะต้องแตกต่างจากไอศครีมทั่วไป แต่บางคนก็มีความเห็นว่าโอ้ยราคาแบบนี้มันแพงเกินไป และไม่คิดจะสั่งไอศครีมนี้ ถึงแม้ว่าจะชอบทานไอศครีมก็ตาม และยังมองด้วยว่าราคาที่แพงนี้เป็นเพราะวัตถุดิบและจานที่ตกแต่ง ส่วนตัวไอศครีมเนี่ยนะคะ ก็ไม่น่าจะแตกต่างไปจากรสชาติของที่อื่นสักเท่าไหร่นั่นแหละค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่นานาจิตตังกันไปนะคะ แล้วแต่ทรัพย์ของแต่ละคนด้วยนั่นเองค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือคัดข่าวดีในค่ำวันนี้นะคะ คุณผู้ชมสามารถแนะนำติชมรายการของเราได้ผ่านทางแฟนเพจค่ะ คัดข่าวดี Tree Family นะคะ และยังสามารถรับชมรายการสด และรายการย้อนหลังของครอบครัวข่าวจากทั้ง 4 สถานี ไม่ว่าจะเป็นช่อง 3 Original ช่อง 3 Family หมายเลข 13 ช่อง 3 SD หมายเลข 28 และช่อง 3 HD หมายเลข 33 ผ่านทางเว็บไซต์ครอบครัวข่าว และแอปพลิเคชันครอบครัวข่าวด้วยนะคะค่ำนี้ดิฉันศศิชา รัตนถาวร พร้อมด้วยทีมงานคัดข่าวดีทุกคนลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ